อยากจะพบหน้านวล อยากจะพบหน้านวลมาสุขส่วนเส หา พอถึงเทศกาลงานทำบุญที่บ้านของเรา เทิงกลองยาวสนุกเกลียวกลาวหนักหนา แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้นได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกครา วันเพ็ญเดือนสิบสองเสียงกลองยาวก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานบ้านใหม่แม่โอนผมไฟทุกคราวจากครึกครื้นเกลียวกราว จากครึกครื้นเกลียวกราวก็ต้องกลองยาวเขาแห่มา ที่คอยหน้านวลมารวมขบวนลูกทุ่งกลองยาว แป้งหน้าขาวจะรำกับสาวโสภา
ดีนะปูเปิดไปนู่นนะ
สิงโตนั้นเขาก็โชว์ผ่านไป
นะ
ป่านชะนีเจ้าตามไว้
มาปู อย่าไปนู่นนะอย่าไปเขาเดี๋ยวไปเขานู่นไม่ไม่เอา เด็กต้องให้เขาทำคลิปได้แต่ไลฟ์สดไม่ได้ อ่าแต่ปูอยู่คนเนี้ยเขาได้บ้างนิดๆหน่อยๆผ่านแวบๆได้
จับจองปองคู่แล้วน้องไปอยู่ไหนนา อย่าแอบเลยเธอจะให้พี่เกอหรือนงเยามาเถอะมาแม่นาขาว มาเถอะมาแม่นาขาวมารำกลองยาวกับพี่ยา
เข้มสุดขั้วเข้มทุกแก้ว เข้มทุกซอง มีให้เลือกสามแบบ
อะไรนะเตะอะไรกันนะ
ยุงกัด
เอามาละเว้ ยไม่มาละวา มาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา ยาวเราไทยเสียงดังไกลเรียกร้องของดัง ยิ่งฟังยิ่งฟังเหมือนใจที่กลางครวญหา ยิ่งฉาบกลับร้องเหมือนใจที่ร้องเชิญชวนอยากจะพบหน้านวล อยากจะพบหน้านวลมาสุขสวนเส หา พอถึงเทศกาลงานทำบุญละที่บ้านของเรา ยาวสนุกเกลียวกราวหนักหนา แต่เข้าพรรษาจนเวลาหมดสิ้น ได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มได้ยินอีกครา วันเพ็ญเดือนสิบสองเสียงกลอง
สวัสดีครับ อ่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ พ่อมินได้มาร่วมกันแบ่งปันนะคะ ในเรื่องการดูแลสุขภาพ นะคะอืม การดูแลสุขภาพแล้วการสร้างธุรกิจสร้างอาชีพนะคะให้แก่ตัวเองนะคะอืมก็มีสองช่วงด้วยกันที่จะมาแบ่งปันนะคะอ่าก็ทุกวันนะคะที่พ่อมินจะมานะคะอืม อ่าตั้งกาสองโมงครึ่งอ่าแปดโมงสามสิบนาทีนะคะขออภัยเออมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เออถึงเก้าโมงสามสิบนาทีนะคะแต่แต่แทบทุกวันก็ล้นนะคะไปถึงสี่โมงค่ะไปจำกัดเอาสี่โมงนะคะอืม ค่ะอ่านะเดี๋ยวขออ่าสวัสดี user ก่อนนะคะอืมเออเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อมินด้วยก็แล้วกันนะคะอืมแชร์ออกไปข้างนอกขอบใจค่ะลูกเจือนะคะอ๋อมาถึงก็ให้สองแล้วนะคะให้ดอกกุหลาบพ่อมินเลยให้เป็นกำลังใจสามดอกแล้ว ขอบใจมากค่ะขอบใจมากๆนะสี่ดอกเอาเอาให้พอสิบดอกค่ะลูกเจือ ขอบใจมากๆค่ะขอบใจมากๆเลยนะคะอืมเนี่ยค่ะหกดอกกันแล้วค่ะอืมเจ็ดดอกเอาเอาจริงๆเหรอลูกเจือ แบบ เออเอาจริงเอาจริงเหรอเออเออเออนะครับอืมนะคะ ก็ก็ก็ช่วยกันแชร์นะคะออกไปข้างนอกอ่าแชร์ของพ่อได้บุญนะคะอืม อ่าแชร์แล้วได้อะไรอ่าได้บุญนะคะแชร์ของพ่อได้บุญเพราะอะไรก็เพราะว่าได้อ่าให้คนที่อ่าต้องการดูแลเออเอาเอาของวิชาของพ่อไปใช้การแบ่งปันของพ่อไปใช้นิดๆหน่อยๆให้เกิดประโยชน์แล้วก็ได้บุญค่ะเออคนเป็นโรค สุขภาพไม่ดีเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์ค่ะนะคะเป็นทุกข์เป็นทุกข์มากด้วยนะคะอืมนี่แหละค่ะก็ก็เอาเอาไปแชร์กันออกไปนะคะเคาะจอเคาะใจให้พ่อด้วยก็แล้วการเปิดค่ามองเห็นให้กับตัวเองนะคะแล้วก็คอมเมนต์มานั่นคือการปกเปิดค่ามองเห็นที่ดีที่สุดเลยนะคะอืมนะคะเดี๋ยวขอสวัสดี user ก่อนเดี๋ยวทุก user โอ้ยพ่อมินเอาแต่พูดแล้วไม่ทักทายกันบ้างเลยใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะเออนี่ค่ะ เชิญผู้จัดคนอื่นนะค่ะร่วมกันสวัสดีนะคะสองสี่เก้าห้าโอ้ยสวัสดีค่ะขอบใจมากนะลูกนะเออที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับพ่อนะคะขอบใจมากๆเลยสวัสดีนะคะ T A W K Y นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีมากๆเลยนะคะอืม นะคะโอ้ยวันนี้พูดคล่องเลยเห็น <laughs> นะคะ ลูกๆมากันเยอะหน่อยนะฮะนะคะอืมขอบใจขอบใจนะคะอ่าสวัสดีนะคะสี่ศูนย์เจ็ดหกสวัสดีนะคะอ่าสวัสดีค่ะนะคนชลบุรีนะคะยอดถูกใจมากขึ้นขอบคุณ TikTok ค่ะที่ให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะจำได้นะคะอ่าคนชลบุรีนะคะอืม ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสามหกสองแปดนะคะสวัสดีนะคะอ่าลูกสวัสดีลูกเจืออ่านะคะอ่าสวัสดีครับพ่อสวัสดีค่ะอ่าสามหกสองแปดนะคะชื่ออะไรกันบ้างก็สแลกชื่อมาให้พ่อด้วยค่ะจะได้เรียกชื่อถูกกันนะคะอ่านะคะอืมก็ก็ทุกครั้งที่คอมเมนต์นะคะใส่ชื่อมาด้วยนะคะเออพ่อจะได้เรียกถูกนะคะอืมอ่านะคะอ่านะคะอืม อ่าขอบใจมากนะคนชลบุรีนะคะนะคะอืมให้หัวใจอ่าหนึ่งร้อยนะคะอืมขอบใจมากค่ะที่เคาะให้นะคะอืม อ่า เอฟ ซี ครับพ่อใช่ค่ะใช่ค่ะขอบคุณ F ขอชื่อให้พ่อด้วยสักนิดว่า เอฟ ซี ของพ่อชื่ออะไรกันบ้างนะคะอ่านั่นล่ะค่ะอืมนี่ค่ะก็อืม อ่าสวัสดีค่ะสองศูนย์ สองสี่หกเอาศูนย์เอาอ่าสองสี่หกก็แล้วกันนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับพ่อมินนะคะอืมนี่แหละค่ะนะคะอืมอืมนะคะเดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งครับ นะคะอืม นะอ่าเออนะคะเดี๋ยวก่อนนิดหนึ่งนะคะอืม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  นะคะ มันมาไล่ในป่าที่มันน้อยกันนะคะอืม อ่า คนอยู่ป่าอยู่ดงมันพันนี้แหละค่ะนะคะอ่าขอบใจมากนะคะอ่านะคะ อ่า ลุงไปขายตามตลาดตลาดนัดไหมคะไม่ละค่ะอ่านะคะ <laughs> ไม่ขายแล้วตามตลาดนัดนะคะไปให้ลุงไปขายอะไรเอ่ยตามตลาดนัดค่ะอืมให้ไปขายอะไรเอ่ยอ่าเดี๋ยวบอกพ่อมาด้วยนะคะเออให้ลุงไปขายอะไรไปขายปลาร้าหรือไงคะอืม อ่าอ่าค่ะนะคะอืม อ่าขอบใจนะคะเออ T T A W K Y ขอบใจขอบสวัสดีนะคะขอบใจมากนะคะ เออเกี่ยวก้อยผมหน่อยอ่าอ่าคุณดูคุณดูอ่า โปรไฟล์ของคุณหรือเปล่าว่าพ่อเกี่ยวก้อยมาตั้งแต่วันแรกนะคะนะคะอ่าคุณต้องดูตรงนั้นด้วยนะคะอืมนะลูกนะอืมอืมอืม อ่าสวัสดีค่ะนะคะอ่า โอ ดับเบิลยู เอ็น นะคะหายไปหลายวันเลยเพิ่งเข้ามาวันนี้แหละเออคิดถึงจังนะคะเออหายไปเมื่อเมื่อวานเมื่อวันศุกร์หรือเมื่อวานนี้ไปเจอในห้องใครเอ่ยเออนั่นแหละจะทักทายเลยอ่าเลยเลยไปติดธุระอยู่ <laughs> เออเลยเลยเปิดจอทิ้งไว้เฉยอ่านะคะอืมเนี่ยค่ะอืมสวัสดีขอใจให้แล้วห้าสามหนึ่งขอบใจมากนะลูกเจืออ่าขอบใจขอบใจนะคะสามหกสองแปดนะคะขอบใจนะคะอืมสวัสดีค่ะหนึ่งห้าสามสี่นะคะสวัสดีนะคะอืมเนี่ยครับนะคะอ่าต้องขอบใจทุกๆ user นะคะเอาแล้วทำไมมันเกิดศูนย์ล่ะคะ <laughs> อ่ายังไม่ทำอะไรผิดเลยเอาศูนย์เขาแล้วมาอืมช่วยกันแชร์หน่อยค่ะพ่อถูกลดค่ามองเห็นแล้วค่ะนะคะเออช่วยกันแชร์ค่ะช่วยกันแชร์นะคะ อืมนะคะอืม ช่วยกันแชร์ช่วยกันเข้าใจหน่อยค่ะอ่านะคะอ่านะคะขอหน่อยขอแรงหน่อยนะคะช่วยกันแชร์ช่วยกันเข้าใจหน่อยค่ะนะคะอ่าขอแรงหน่อยนะคะอืมไม่รู้เขาเล่นอะไรกับพ่อ <laughs> นะคะอ่านี่แหละค่ะอืม อ่า อ่าขอบใจนะคะสามหกสองแปดนะคะขอบใจมากค่ะนะสวัสดีค่ะนะพ่อมิน ค่ะแวะมาส่งใจให้ขอบใจเหลือหลายเลยขอบใจหลายๆเด้อนะ อ่าพ่อมินขอบใจมากๆเลยนะคะเออที่มาแวะมาอ่านะคะแวะมายังมีน้ำใจ ใช่ไหมคะมาแวะมาเคาะใจให้พ่อขอบใจมากๆค่ะนะนี่แหละเคาะจอเคาะใจนี่แหละค่ะเออเปิดค่ามองเห็นทั้งพ่อมินและก็ทั้งตัวเองนะคะอ่าท่านเคาะก็ท่านก็ได้นะคะอืมนี่แหละค่ะ นะคะอ่าพ่อมินก็ได้ส่วนไปบ้างละกันนะคะเออเราไม่ว่ากันนะคะอืมทุกคนที่เข้ามานะเออให้ถูกให้ดีให้อ่าก็ไม่รู้นะใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะเข้ามาแล้วก็เคาะจอเคาะใจให้พ่อด้วยนะคะอืมนี่แหละค่ะไอ้เคาะจอเคาะใจมันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะคะเออนะคะเออนั่นแหละเคาะเลยนะคะอันนี้หนึ่งและอันที่สองแชร์เลยค่ะอืมนะคะแชร์เลย เพื่อประโยชน์ของอ่าของของตัวเองของท่านเองแหละค่ะนะคะอืมเชื่อไม่เชื่อก็ว่ากันไปนะคะถ้าใครเชื่อก็ทำนะคะอืมใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะอืม อ่าลูกเพนสวัสดีค่ะนะคะอ่าสวัสดีนะคะเออไม่ใช่สิไม่ใช่ลูกเพนมามาข้อจอข้อใจให้พ่อขอไปเออตกกระจายนึกว่าใครเข้ามาใหม่นะคะเออขอบใจมากนะลูกนะเออนี่แหละค่ะข้อจอข้อใจแล้วก็แชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ค่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อตัวท่านนั่นแหละครับไม่ใช่ตัวตัวลุงมินด้วยตรงนะคะนะคะอ่าอ่าเข้ามานะเข้ามาห้องพ่ออย่างน้อยให้ได้สิบห้านาทีนะคะเคยออกไปถามว่าออกทำไมพ่อหวงไม่ได้หวงไม่ได้กีดกันอะไรนะคะค่ะเออนะถ้าท่านเข้ามาแป๊บหนึ่งมันไม่เกิดค่ามองเห็นแก่ท่านนะคะเออเกิดเป็นท่านติด เอ็น อาร์ อีกต่างหากใช่ไหมคะอืมลูกๆทุกคนนะฟังไว้นะคะอืม แต่ถ้าอยู่ได้สิบห้านาทีอ่าจะเพิ่มค่า เอ็น อาร์ อ่าให้มากขึ้นนะคะอ่านี่แหละ นี่นี่แหละนะคะอืมถ้าอยู่จนจนจบโอ้ยิ่งดีใหญ่เลยพ่อมินชอบนะคะเออพ่อพ่อมินจะได้มีเพื่อนอ่าพ่อมินจะได้ไม่ต้องพูดคนเดียวนะคะ อ่านะคะอืมนี่แหละค่ะ อ่าสวัสดีนะคะอ่า จี สี่แปด นะคะสวัสดีน่าจะเป็น user ใหม่นะคะไม่เคยเห็นโปรไฟล์เลยนะคะเออนะคะใครจะให้พ่ออ่าดูโปรไฟล์ให้ก็อ่านะคะเออไม่ไม่ไม่ดีกว่าไม่ครับนะคะเออนะคะเพราะว่าอืมอืม อ่านะคะอ่าเดี๋ยวเคยไปดูกันที่นู่นดีกว่านะคะเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์นะคะเออถ้ามีโทรศัพท์จะดูให้นะคะเออนะคะอืม อ่าโทรอ่านะคะอ่าก็ รอให้พ่อมีโทรศัพท์ก่อนนะคะเออเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะอ่าซื้อมาอันก็เอาไปชิบแล้วอืมนะคะ <laughs> เออถ้าซื้อใหม่แม้ก็เกรงใจเงิน <laughs> เออซื้อมาแป๊บแป๊บพวกเอาไปจิบแล้วใช่ไหมเออจะซื้ออีกใช่ไหมอ่าเพราะว่าซื้อมาอ้าวของเขาเสียเขาก็ฟ้าของเราไปใช่ไหมครับอืมอ่าขัดไม่ได้บอกไม่ได้ไอ้พ่อไม่ได้อะไรไม่ได้ทั้งหมด อ่าเห็นไหมเดี๋ยวตาย <laughs> เห็นไหมกลัวตายเลยต้องอุบไว้ก่อน <laughs> ต้องเฉยไว้ก่อนนะคะเออนี่แหละค่ะเออนะคะอืมอ่าก็ก็ต้องปล่อยไปอ่าเลยเลยเลยอ่าต้องนี่นี่ก็ต้องรอซื้อเครื่องใหม่นะคะ อ่าที่ซื้อตอนนี้ก็ไม่ได้เกรงใจเงิน <laughs> นะคะเออนี่แหละค่ะนะคะอืม อ่าสวัสดีขอบใจลูกเจืออ่าสวัสดีนะคะอ่านะคะ G J A I นะคะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนชื่อเดี๋ยวก็ลูกปุ๊กเออจำได้จำได้จำได้ลูกปุ๊กลูกปุ๊กอ่าลูกปุ๊กจำได้จำได้นะคะเออแม่นี่นะเขาว่าคนแก่แล้วเป็นพันนี้ละเงื้อเงื้อเงื้อ เห็นไหมเออแก่แล้วยังมองไม่รู้นี่นี่ละนี่แหละนี่แหละนะเออคนแก่ อ่าสวัสดีค่ะพี่เพน อ่าคนไหนเอ่ยพี่อ๋อนึกนึกออกแล้วสวัสดีค่ะพี่เพนใช่ใช่ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะทิอ่าขอบอ๋อน่าจะเป็น user ใหม่ขอบใจมากค่ะลูกทินะเออขอบใจจริงๆที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับพ่อมินนะคะสวัสดีค่ะอ่าปุ๊กค่ะใช่ค่ะจำได้กี้กี้กี้จำไม่ได้ลืมนะคะเออคนแก่เป็นแบบนี้เห็นไหมเออนี่แหละค่ะ อ่าปลูกฟังข้ากำลังทำกับข้าวด้วยโอ้โอเคเลยโอ้ยขอบใจมากๆเลยทำกับข้าวไปด้วยฟังไปด้วยนะดีแล้วล่ะค่ะเออ นี่แหละเออลูกปุกก็เหมือนกันว่าจะคุยอยู่เหมือนกันนะคะอ่าขอบใจมากนะคะสามหกสองแปดนะคะอืม อ่าจะคุยอยู่ว่าเออถ้าว่าอ่ามีปุ่มไลค์แล้วยังไม่ไลค์นะคะก็ไปไลค์เลยนะคะไลค์เลยตัดสินใจไลค์เลย ถ้าไลค์ไม่ได้ไม่ไลค์ก็มาหาพ่อมินได้นะคะอืมนั่นนะครับถ้าไลค์ได้ก็อ่า อ่าก็ก็มาหาพ่อมินก็ได้ไม่หาก็ไม่มาหาก็ได้นะคะไลค์เลย นะเพราะว่าเราเล่น TikTok เราก็หวังผลประโยชน์แล้วต่อถ้าไม่ไลค์ตอนนี้นะคะนะนะเดี๋ยวขอพูดนิดหนึ่งนะคะเออทุกๆ user ละค่ะนะคะอืมฟังไว้นะคะถ้าไม่ไลค์ตอนนี้นะคะอืม อ่าหลังวันที่นะหลังวันที่หนึ่งมกรานะคะเฟสสามเข้ามามันจะลำบากอีกเยอะเลยนะคะอ่า อาจจะถูกยึดอ่าปุ่มไลค์ก็ได้นะคะอ่าแต่จะจริงหรือไม่ยังไม่ไม่ไม่รับประกันนะคะไม่ไม่ไม่ confirm แต่โอกาสเป็นไปได้นะคะอืม ถึงทุกคนเขารีบไลค์กันนะคะเออรีบไลค์กันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากอีกเหมือนกันนะคะเออเรื่องการไลฟ์สดนี่แหละค่ะนะคะเออตอนนี้ต่างคนต่างชิง เอฟ ซี กันนะคะเออต่างชิงชิงเพื่อนติดตามกันนะคะอ่าถ้าเรายิ่งยิ่งไลฟ์ช้านะคะยิ่งหาเพื่อนยากขึ้นหา เอฟ ซี ยากขึ้นนะคะอ่า ถ้ามาไลฟ์ไม่ได้ไม่กล้าไลฟ์ก็เข้าไปในห้องพ่อเลยกดไปที่นั่นเลยนะคะอ่าเดี๋ยวพ่อจะช่วยให้อ่าจัดการให้นะคะอืมนะ